สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้กลับบ้าน และไม่ได้กลับภูมิลำเนาต่างพากันออกไปเก็บหอยกระปุกที่ริมชายหาดทะเลศรีราชาเพื่อนำไปเป็นอาหารและสร้างรายได้ในช่วงเทศกาลว่าง ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่บริเวณชายทะเลเกาะลอยเทศบาลเมืองศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพบมีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาหาวัตถุดิบอาหารทะเลจำพวกหอยกระปุกเพื่อกลับไปทำเป็นอาหารกินภายในครอบครัวลดการออกจากบ้าน ทำได้หลายอาชีพต้องหยุดงานส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบทางด้านการเงินจึงต้องลดภาระค่าใช้จ่ายจนทำให้ชายเกาะศรีราชานั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่มาหาสัตว์ทะเลกันเป็นจำนวนมาก โดยผู้ที่ออกมาหาของทะเลรายหนึ่งเปิดเผยว่าในวันนี้ตัวเองได้ชวนเพื่อนบ้านมาหาปูมาหาหอยเป็นครั้งแรกเนื่องจากช่วงนี้อยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำจะกินกันแล้วเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จนต้องอยู่ห้องคนเดียวทนไม่ไหวจึงต้องออกมาหาอะไรทำกลับไปกินในครอบครัวที่ผ่านมานั้นทำงานในแหลมฉบังพอมีสถานการณ์เช่นนี้ทำให้รายได้เงินพอไม่พอใช้จึงต้องออกมาหาอาหารทะเลเพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวประกอบด้วยเป็นวันหยุดช่วงยาวของเทศกาลสงกรานต์ ทางด้านนายปาล์มอาชีพก่อสร้างเปิดเผยว่าในวันนี้ตนเองก็ได้ออกมาหาหอยกระปุกกลับไปกินที่บ้านสามารถเก็บไปกินได้หลายวันเนื่องจากรายได้ไม่ค่อยมี เกี่ยวกับปัญหาของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ลดลงครับ
พี่นำได้นำหอยไปทำอะไรกินครับพี่
เอาไป ไปนึ่งไปผัดครับ
อืมแต่ช่วงหยุดยาวนี้ไม่ได้กลับบ้านก็เลยมาหาหอยกันใช่ไหมครับพี่
ครับผม
อืมได้ได้ประหยัดไหมครับช่วงนี้ประหยัดไหม
ก็ประหยัดบ้างครับ
News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชนจารุ สุขศรีภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน